ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 265 กันเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากเลยทีเดียว เพราะในตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าพาโทรี่เด็กกระโปกมันหายหัวไปอยู่ที่ไหน และที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือเรื่องที่ nero ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาตลอด 500 ปีท่านผู้ชมท่านไหนที่พลาดตอนนี้ไปนี่บอกได้เลยว่าแห้งอย่างแน่นอน ความเดิมจากตอนที่แล้ว การประชุมของเราหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์จบลงไปได้ด้วยดี โดยที่ไม่มีใครฆ่ากันตาย เนสได้วางแผนตั้งตี้ไปปั่นประสาทพวกดาร์คไทแอดเพื่อถ่วงเวลารอกองกำลังหลักจากอาณาจักรโคเวอร์ ซึ่งตี้ปั่นประสาทของเนสในตอนนี้มีอยู่กันเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น นั่นก็คือเนส แอสตา yuno พอมาในตอนที่ 265 พวกเราก็จะได้พบกับโนเอลที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจากการอู้งานไปหลายต่อหลายตอน เมื่อโนเอลตั้งสติได้อะไรได้ โนเอลก็ได้พูดกับพวกพาโทรี่เด็กกระโปกไปว่า พวกนายคือเอลที่เป็นอดีตเทิร์ดไอส่วนนายก็เป็นหัวหน้าของกลุ่มเนตรแห่งพาที่เที่ยงคืนพาโทรี่เด็กกระโปกอย่างนั้นสินะ และในขณะเดียวกันนั้น nero กับมิโมซาก็ได้ตื่นขึ้นมาจากการอู้งานเช่นกัน ซึ่งจากการประเมินอาการของทั้ง3คนนี้มันทำให้ได้ทราบว่าพวกเธอนั้นยังมึนๆงงๆกันอยู่เลยนะครับ จากนั้นโนเอลก็ได้ถามพวกเอลไปว่า พวกเราอยู่ที่ไหนกันอย่างนั้นเนี่ยพาโทรี่เด็กกระโปกมันก็บอกว่าที่นี่คือเอลิเซีย มันเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณเขตพลังเวทแรงกล้า แถมยังตั้งอยู่ในส่วนลึกของอาณาจักรฮาร์ดอีกด้วย ทางด้านโนเอลที่ได้เห็นสถานที่ที่สวยงามอล่ามแท้แลตะลึงเช่นนี้เข้าไป โนเอลก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า สถานที่แห่งนี้ท่วมท้นไปด้วยมานาที่มีความเข้มข้นอย่างมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว ทั้งตำแหน่งที่ตั้ง ทั้งป้อมปราการทางธรรมชาติโอเคเลยนะตรงส่วนนี้ การจะบุกมาที่นี่ได้มันก็คงจะยากๆหน่อย เมื่อได้เห็นว่าพวกโนเอลตื่นแล้ว ก็ได้มีเด็กของเผ่าเอลสองคนปรากฏตัวออกมา เป็นผู้ชายกับผู้หญิง และเอลที่เป็นเด็กผู้ชายก็ได้พูดว่า พวกเขาตื่นกันขึ้นมาแล้วอย่างนั้นหรือเห็นนอนอู้งานมาหลายต่อหลายตอนเลยนี่ พอโนเอลได้เห็นเด็กของเผ่าเอลเข้าไป โนเอลก็ได้ถามออกไปว่าเด็กเหล่านี้พวกเขาเป็นใครกันเหรอพาโทรี่เด็กกระโปงมันก็ตอบว่าเด็กพวกนี้เขาคือลูกหลานของเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรโคเวอร์ของพวกเธอกับคูลิสไอดอลของฉันยังไงล่ะ หลังจากที่ได้ฟังสิ่งที่พาโทรี่เด็กกระโปงพูดออกมาโนเอล มิโมซาเนโรก็เกิดอาการอึ้งทึ่งเสียวขึ้นมาในทันที แบบหน้าตามันบ่งบอกออกมาอย่างชัดเจนว่า นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เหลือเชื่อว่า my friend แต่ nero นี่สิครับ นอกจากจะอึ้งทึ่งเสียวแล้ว nero ยังซึ้งอีกต่างหากประมาณว่าซึ้งใจจัดๆและ nero ก็ได้นึกย้อนอดีตไปในตอนที่ปีศาจเบอร์2หรือว่าซาเกตได้ก่อความบรรลัยขึ้นมา ซึ่งในขณะนั้น nero กำลังจะเข้าไปเอาหินเวทมนต์ทั้ง 11 เม็ดที่อยู่บนร่างกายของทีเทีย เมื่อ nero เข้าไปใกล้ๆทีเทีย nero ก็พูดว่าท่านทีเทียท่านยังไม่ตายท่านยังหายใจอยู่ พอ nero เอามือไปหยิบหินเวทมนต์ทั้ง 11 เม็ดขึ้นมา nero ก็สัมผัสได้ว่าลูกแฝดของทีเทียนั้นยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย nero จึงได้คิดในใจคนเดียวว่าเวทมนต์แบบนี้ลูกแฝดของท่านทีเทียยังเหลืออีกคนหนึ่งที่มีชีวิตรอดมาได้เหลือเชื่อ impossible หลังจากที่ฉันรู้ว่าทั้งคู่ยังมีชีวิตรอดกันมาได้ฉันก็เลยได้ใช้เวทมนต์ผนึกบาดแผลความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสของท่านทีเทียในทันทีและก็ค่อยรีบมุ่งหน้าไปอยู่เคียงข้างองค์ชายลูมิเอลของฉันณบัดดลและเวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปฉันได้ตื่นขึ้นมากลายเป็นนกแต่นั่นมันก็ผ่านมาหลายปีมากแล้วฉันก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านทีเทียบ้างหรือว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้อะไรเลยจริงๆแต่ท่านทีเทียเธอก็ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ชีวิตของเธอได้ถูกช่วยเหลือเอาไว้แล้วช่างเป็นสิ่งที่น่ายินดีจริงๆกสิกสิกสิก็เรียกได้ว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิแกแอบเหลี่ยมใส่พวกเราอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยยัดบทให้ทีเทียไม่ตายตั้งแต่ตอนนั้นมาแบบเนียนๆซะอย่างนั้นแบบรู้ยังไงยังไงก็เพิ่งยัดแน่ๆอันนี้เพราะว่าอยู่ดีๆก็เพิ่งมาเล่าเรื่องของทีเทียที่ยังไม่ตายเอาในตอนนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไอตอนที่ nero เล่าเรื่องอดีตเมื่อ500 ปีที่แล้วมันก็สามารถเล่าปมที่ทีเทียยังไม่ตายได้เช่นกันแต่ก็ยังว่าแหละครับการที่ยัดมาดื้อๆแบบนี้แถมมีโอกาสที่จะทำให้โครงเรื่องพังลงมาได้เลยเนี่ยผมมองว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิจงใจปูไอ้สิ่งนี้เพื่ออะไรบางอย่างอยู่อย่างแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ยัดมาเช่นนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิแกปูมาเพื่ออะไรพอ nero นึกย้อนอดีตเสร็จอะไรเสร็จพาโทรี่เด็กกระโปกมันก็พูดว่าที่แห่งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งใหม่ของเหล่าเอลฟ์เมื่อพวกเราได้รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้พวกเราก็รู้สึกราวกับว่าพวกเรารู้ว่าทำไมพวกเราต้องยังคงอยู่ในยุคนี้ทางด้านมิโมซาที่ผู้บทแสนจะจืดจางจืดจางและที่สุดเธอก็มีบทพูดสักทีนะครับโดยที่มิโมซาถามออกไปว่าแล้วทำไมพวกนายถึงได้ช่วยพวกเราเอาไว้กันล่ะพอโทรี่เด็กกระโปงมันก็ตอบว่าก็ไรแอดเทพผู้พิทักษ์แห่งเอลิเซียส่งมันมาให้พวกเรายังไงล่ะการที่พระเจ้าได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงเพื่อบอกให้พวกเราทำแบบนั้นพวกเราก็เลยรีบมุ่งหน้าไปกันแล้วแต่มันก็ไม่สามารถไปถึงที่ที่พวกเธออยู่ได้ทันเวลาและถึงแม้มันจะเป็นแบบนั้นพวกเธอก็สามารถใช้พลังของตัวพวกเธอเองเอาตัวรอดจากการระเบิดแบบนั้นมาได้ต้องขอขอบคุณพวกเธอจริงๆประชาชนของอาณาจักรฮาร์ดก็เลยรอดตายกันไปด้วยมันน่าเหลือเชื่อมากเลยที่พวกเธอเคยได้ทำการปะทะร่างกายกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งมากมายขนาดนั้นและแถมยังไม่ได้โดนฆ่าล้างโคตรกันหมดทั้งอาณาจักรอีกต่างหากครึ่งปีที่ผ่านมาพวกเธอทุกคนต่างก็แข็งแกร่งกันขึ้นมามากแล้วล่ะก็เรียกได้ว่าการที่พาโทรี่เด็กกระโปกมาไปช่วยพวกโนเอลเนี่ยเป็นเพราะว่าพระเจ้าบัญชามาละมั้งครับก็แบบว่าพระเจ้าใช้ไดแอดให้ไดแอดมาบอกประสงค์ของตัวพระเจ้าให้กับพวกพาโทรี่เด็กกระโปกได้รับรู้แม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับไอ้พาโทรี่เด็กกระโปกคนนี้เพราะมันเป็นแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจจะมีอีก2เผ่าพันธุ์โผล่ออกมานั่นก็คือเผ่าเทพกับเผ่าไดแอดซึ่งในตอนนี้ก็ยังมาเป็นเพียงแค่คำเรียกเท่านั้นยังไม่ได้มีการปรากฏตัวออกมาให้เห็นเด่นชัดแต่อย่างใดก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะตรงจุดนี้ไอเรื่องของเผ่าใหม่ที่จะปรากฏตัวออกมาส่วนโนเอลที่ได้ฟังคำพูดดีๆออกมาจากปากของพาโทรี่เด็กกระโปกโนเอลก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีแบบมันสั่นไปทั้งตัวเลยและโนเอลก็ได้พูดว่ายังแข็งแกร่งไม่มากพอหรอกพวกเราไม่สามารถปกป้องเธอเอาไว้ได้พวกเราไม่สามารถเอาชนะพวกดาร์คไทแอดได้พวกเราได้รับการฝึกฝนมาแล้ว6เดือนและแข็งแกร่งกันขึ้นมามากกว่าเดิมแล้วก็จริงแต่โลโลปิชิก้าเธอก็ยังโดนรวบตัวออกไปอยู่ดีพระเจ้าไม่ได้บอกมาหรอว่าจะอนุญาตให้โลโลปิชิก้ามีชีวิตอยู่ได้อีกนานขนาดไหน พอพูดจบตรงนี้ปุ๊บโนเอลก็ได้สวมวิญญาณเป็นนักเลงพุ่งไปกระชากคอเสื้อของพาโทรี่เด็กกระโปกจากนั้นโนเอลก็ได้พูดต่อว่าพวกเราจะต้องแข็งแกร่งกันให้มากขึ้นยิ่งกว่านี้ให้ได้ต้องแข็งแกร่งกันให้มากกว่านี้อีกเยอะๆพาโทรี่เด็กกระโปกนายน่ะแข็งแกร่งมากกว่าพวกเราซะอีกนายช่วยสอนวิธีการแข็งแกร่งแบบนั้นมาให้ทีสิฟะทางด้านไลอาที่ดูสถานการณ์อยู่ไลอาก็ได้พูดออกมาว่านั่นมันไม่ใช่วิธีที่เธอจะมาขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะไม่หนูน้อยเชื้อพระวงศ์ส่วนพาโทรี่เด็กกระโปกมันก็ได้เก๊กหน้าเข้มๆยิ่งกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่แล้วก็ได้พูดว่าพวกเธอฝึกกันมาตลอดระยะเวลา 6 เดือนก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวก Dark Triad ได้แล้วอะไรทำให้พวกเธอคิดว่าพวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้มากพอในช่วงระยะเวลาสั้นๆกันได้ละจ๊ะโนเอลก็ได้ตอบพาโทรี่เด็กกระโปกไว้ว่าฉันรู้ดีว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบนั้นแต่จงตั้งใจฟังซะการที่จะให้ยอมแพ้ที่จะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมมันเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าเสียอีกและก็ไม่ใช่ว่ามันจะเหมาะกับทุกคนใช่ไหมจากนั้นทุกคนก็ตะโกนพร้อมกันว่าใช่เมื่อไลอาเห็นว่าพวกโนเอลดีดกันขนาดนี้ไลอาก็เลยได้พูดล้อพาโทรี่เด็กกระโปกไปว่านายดูจะเป็นคนที่น่าจะเจ็บปวดมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยแหละนะพาโทรี่เอ๋ยส่วนพาโทรี่เด็กกระโปกก็ได้บอกกับพวกโนเอลว่าจะเอาแบบนั้นก็ยอมได้พวกเธอจะแข็งแกร่งกันขึ้นกว่าเดิมแน่โดยใช้ศิลปะลึกลับของเผ่าเอลฟ์ที่ถูกเรียกว่าเวทมนต์ขั้นสุดยอดหรือว่า Ultimate Magic ยังไงล่ะก็เรียกได้ว่าโนเอลตื้อจนพาโทรี่เด็กกระโปกมาต้องยอมสอนให้นะครับแต่ว่าไอ้วิชาที่จะสอนให้เนี่ยมันจะเป็นขั้นสุดยอดเหมือนกับชื่อหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันแล้วพอพาโทรี่เด็กกระโปกมันจะเป็นคนสอนให้มันก็แน่นอนว่าคนที่สอนมันก็ต้องเก่งกว่าคนที่โดนสอนอยู่หลายขุมอยู่แล้วล่ะครับช่างน่าติดตามผลงานเขาจริงๆนะสำหรับเด็กกระโปกคนนี้ให้การโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือทุกๆคนในอาณาจักรฮาร์ดปลอดภัยกันแทบทุกคนเลยไม่มีใครล้มตายแม้แต่คนเดียวด้วยเหตุผลที่ว่าพวกโนเอลปล่อยพลังเวทของแต่ละคนออกไปทำลายระเบิดส่วนก๊อตกาจานี้ก็หายเงียบไปอีกแล้วนะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้บทก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่หรือจะตามไปช่วยโลโลเปชิก้าที่อาณาจักรสเปซแล้วมันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้และทีเทียที่ใครๆเห็นก็คิดว่าตายแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตายได้ nero ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันแถมลูกหลานของทีเทียกับลิสก็ยังอยู่ยั้งยืนยงมาถึงปัจจุบันมากมายจนสร้างหมู่บ้านนู่นนี่นั่นขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งแล้วซึ่งเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิแกปูตรงนี้ไว้ทำไมมีจุดประสงค์ไปเพื่ออะไรกันแน่ทางด้านของเผ่าไดแอดกับเผ่าเทพในตอนนี้ก็มีแค่การกล่าวถึงกันเล็กน้อยเท่านั้นแบบให้รู้ประมาณว่ามีอยู่จริงเหมือนกันนะเฟ้ยอะไรทำนองนั้นแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือในท้ายที่สุดแล้วพวกโนเอลก็ต้องฝึกเหมือนกับ asta แต่จะฝึกกันจนตัวเองเทพและสามารถไปเอาชนะพวก Dark Triad ได้เลยไหมนี่ก็ต้องมารอติดตามชมกันช่างน่าติดตามในตอนต่อไปมากเลยทีเดียวนะบอกเลยแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไงมันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย